สวัสดีครับ วันนี้มาเฮ็ดต้มยำหน่อไม้ครับ
ใช่
ต้มยำ
ต้มยำขาหมู
ใส่แล้วหน่อไม้ ใส่เลยหน่อไม้อะ
ต้มยำตี๋นหมูอะ
ตี๋นหมู
หน่อไม้หวานค่ะ หน่อไม้หวาน เปิดเอา ถ่ายนั้นลงมาเลย นี่ ต้องอร่อยแน่ๆ นะคะ พี่น้อง ที่เนี่ยใส่เสื้อชีวิตคนไตในต่างแดนเหมือนกันนะฮะ นี่ครับ แล้วก็เริ่มจะเปื่อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็จะเอาขาหมูลงไปนะฮะ อำใจ้ เกี่ยวหน่อไม้ลงไปนะครับ ช่างเอาวะ เอาไข่แล้วก็ทำให้เราเอาเนี่ยนี่มา
สับแบบไหนเนี่ย
นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ ถึงเขามอง แต่เบี้ยเช่นนะ ลากก็ได้ น่ะ นี่แล้วก็ใส่น้ำหม้อแล้วก็สักพักมันก็กินได้เลย อันนั้นจะเกี่ยวก่อนนี่นะ
เกี่ยว นั่นเอง อย่างนี้
เดี๋ยวนะฮะ นะครับ อันนี้คือแบบว่ากินได้เลยครับเนาะ หน่อไม้อันเนี้ย อร่อย ถ้าเป็นแกงจืดก็ได้
นี่ครับ จะใส่ลงไปครับ
เทไปเลย เทไปเลย นั่นแหละ ทีนี้ก็รอสักพักนะครับ จะใส่เครื่องปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วก็มากินกันเนาะ มาครับพี่น้อง ทีนี้ก็รับประทานกันนะครับ ก็ต้มยำขาหมูนะฮะ ต้มยำขาหมูใส่หน่อไม้หวานนะคะ นี่ สุดยอด มากินกันนะฮะ ก็คุณวันแล้วก็น้องสาว ไป ทำเลย ถ้าว่ามักหนังในดง มักเนื้อในดงเนี่ย คากีนะ ทำก่อนอันหวานอร่อยเนี่ย มาครับพี่น้องเนาะแซ่บๆน้องกันครับ อาหารเช้า กินกับลักซูด้วย
แซ่บครับ
ก็มาได้ถุงข้าวจวก
ยังอ่ะ ดิน
ว่า ดิน กินข้าวนั่น
กินตีนหมู มาแบบว่ากินก็ เจ้าของ
จอกกาคือก็ปันออกมาเนี่ย เขาแค่นั้นเลย จอกอากันไหนคือจอกจิตของมีอันตัว ก็เลือกกันมาก่อน เจอกันหน้าได้แหละ
ป้าถั่วลิสงเอาถั่วดินมาให้นะฮะ ป้ากินนะ ตักมือนะ หมอมีเหรอ
อย่างนั้น
ต้มตีนหมู
นั่นหมอว่าเป็นตีนกะ
เป็นตีนหมดอะ ต้มตีนหมู
มันจะน้อยอะนะหมอก็
เออ ถั่วลิอ่อนหวานเลย ถั่วลิดงอ่ะนะ ถั่วลิสงต้ม จะกินได้เนื้อน้ำไม่ขึ้น นั่นแหละที่ไหนเนื้อ ตักความ เงินมาฮะ
ฮะ
เงิน
มา
นี่หมูยังไม่ตื่นนะเนี่ย
มาถูก
กินต้มตีนหมู มากินนะ
เรื่องสองบ้านในบ้านที่พูดเอ้ย
หมูมี มีตีนหมูมีเหรอ ตักมากินนะ มีอันน่ะ ต้มยำ อย่างน่ะ
ใจกล้วยน่ะ
นี่ของอ่ะ
หมู
หมูค่ะ
หมู ไอ้ก็มากับเรา
อร่อยอ่ะ อร่อยมาก
อร่อยอ่ะ กินหมู
ซื้อมาให้แปดเทียงมั้งวะ
กินต้องมาเนี่ยดีละ
สุดยอดครับ เผ็ดๆร้อนๆไปเลยยามเช้านะฮะ
อร่อยครับ
หน่อไม้ก็หวาน เจ้าคือพันว่าหายกันเนาะ ให้น้ำพริกเอาดีลงไปมันก็ต้อง
ไม่รู้หวาน ไป
อยู่ใกล้ๆกล้องหน่อยนะมาก็ นี่เรากินเพื่อไหวมันก่อนเขากินนะมันยำมันจะเคยตัว เนาะเขาฮะ หนึ่งเขาเห็นหนึ่งเขาเห็นได้รับแบบ เมื่อวานซื้อพวงหอยมาให้แล้วครับ
น้องนึง หนึ่ง
กินได้นะ หนึ่ง
พอ
ทำละ ถ้าถึงมีหมอยมั้ง คุณหมอกหมดอ่ะ โทษค่ะ กินน้ำมันได้ลมค่ะพี่น้องขอโทษด้วย โอเคครับพี่น้องละ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้มขาหมูบนภูเขานะฮะบนดอยนะฮะ ขาหมูบ้านนะครับ ก็ อร่อยแต่ว่าพยายามทำที่แบบว่าให้รสชาติให้เหมือนประเทศไทยนะครับแต่ว่าเครื่องปรุงไม่มีต้มยำก้อนเลยอะไรเงี้ยเราก็มาทำเองนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ
เอ้ย เออ อย่า จะให้รู้ต้นกอผีนะฮะ กอผีมีต้นเดียวนะคะพี่น้อง มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะครับ ต้นกอผี กอผี แต่ว่ามันยังไม่สุก ก่อนไปใช้ฮะ ดกดกนะ โอเคครับพี่น้องเนาะ มนก็จะจบคลิปส่ำนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าโห